น่าจะเป็นร้านส้มตำร้านเดียวในบางแสนที่มีวิวทะเลจึ้งขนาดนี้
ให้ feel สไตล์บาหลีแต่รสชาตินี่แซ่บอีหลีเวอร์
ส้มตำยำแซ่บเน้นไปทางจัดจ้านเผ็ดน้ำหูน้ำตาไหลแถมยังมีเมนูอีสานอีสานรสเด็ดอีกเพียบของหวานเครื่องดื่มเขาก็มีมาร้านเดียวคือจบใครที่อยู่หรือมีแผนมาเที่ยวบางแสนกด save ไว้เลยนะ เพราะวันนี้ต้องพามาชู้สที่ร้าน Papaya Beach By ตำปากเปิดอ่ะดูความเวอร์ของที่นั่งกินที่ร้านเขาซะก่อนอยากจะนั่งเป็นซุ้มเป็นโต๊ะริมทะเลคือมีหมดเข้ากับบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ตกมากๆงั้นไม่รอช้าขอเปิดด้วยเมนูพิเศษเป็นเครื่องดื่มของทางร้านก่อนเลยแก้วนี้จะเป็นชาไทยที่ top มาด้วยวิปครีมและฝอยทองเป็นเครื่องดื่มจับคู่ของหวานที่อร่อยมากเลยหรือจะเป็นน้ำแตงโมปั่นอันนี้ก็สดชื่นสุดๆเขาใช้เนื้อแตงโมแท้ๆที่มีความหวานฉ่ำคือดีมากในส่วนของเมนูอาหารเราสั่งของแซ่บๆมาหลากหลายเลยเปิดได้จานแรกเอาใจใส่แซ่บหนวดได้ตำขนมจีนทรงเครื่องแค่เขายกมาเสิร์ฟในโต๊ะต่อมน้ำลายเราก็แตกแล้วคือร้านใส่เครื่องมาให้แน่นมากๆแถมตำมาได้จัดจ้านเผ็ดร้อนและยังมีคอหมูย่างมาให้กินแหนมด้วยนะในส่วนของตำเส้นเล็กจานนี้คือยั่วสุดๆตัวเส้นมีความสุกพอดีไม่เละไม่แข็งคลุกเคล้ามากับน้ำส้มตำปลาร้าที่ข้นๆคลักๆเป็นตำเส้นเล็กที่รสชาติจัดจ้านมากๆเหมือนตัวเส้นดูดตัวน้ำส้มตำเข้าไปแบบเต็มๆถูกใจคนที่ชอบกินตำเส้นเล็กแบบเราเลยส่วนเมนูต่อไปอลังการมากเข้ามาเป็นถาดใหญ่ๆน้องไม่ชื่อว่าตำถาดยกร้านตรงกลางจะเป็นส้มตำปลาร้าดูจากสีแล้วก็น่าจะรู้นะว่าแซ่บแค่ไหนและยังรายล้อมด้วยเครื่องทะเลของทอดและท็อปปิ้งต่างๆอย่างของทะเลก็มีทั้งแซลมอนกุ้งปูม้าหอยแครงหอยแมงภู่นิวซีแลนด์และเลิศมากมีหอยนาหวานๆให้กินด้วยหมูยอปูอัดไข่ต้มไข่เยี่ยวม้าจัดเต็มแถมยังมีปีกไก่ทอดกับไส้กรอกทอดที่กินแก้เผ็ดอีกใครมาที่ร้านและสั่งถาดนี้ถาดเดียวคือจบเลยงั้นเราขอเบรกความแซ่บด้วยเมนูปลาทับทิมทอดกระเทียมสักหน่อยเขาเสิร์ฟมาเรามองแทบไม่เห็นปลาเพราะเขาปกคลุมไปด้วยกระเทียมทอดกรอบแบบจุกๆในส่วนของเนื้อปลาก็ทอดมาได้ดีผิวกรอบเนื้อฉ่ำไม่แห้งเนี่ยกินสองอย่างคู่กันคืออร่อยมากใครชอบรสจัดก็กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติจี๊ดจ๊าดได้เราชอบกินกระเทียมทอดอยู่แล้วคือฟินไม่ไหวกับเมนูนี้ไปต่อกันที่อ่องปูนาที่เขาย่างมาหอมๆกันบ้างดีกว่ามีความมันอร่อยนวลละมุนลิ้นมากๆปรุงรสมาได้พอดิบพอดีกินกับข้าวเหนียวคือฟินสุดๆนอกจากนี้ยังมีแกงอ่อมปูนาเราเคยกินที่นี่เป็นครั้งแรกเลยตัวน้ำแกงคือข้นและหอมตัวปูนามากๆเจอเครื่องสมุนไพรและผักชีลาวเสริมรสเข้าไปอีกส่วนเมนูนี้หากินยากสุดๆเป็นแกงไข่ผำกระดูกอ่อนหม้อนี้คือหอมใบยะนางและเครื่องสมุนไพรผักที่เขาใส่มาสุดๆหมูเป็นส่วนติดกระดูกอ่อนมีความกรึบกรับและเจอไข่ผำเข้าไปอีกคือนัวเลยกุ้งแก้วดองน้ำปลาอันนี้ก็ต้องสั่งกันนะที่ร้านก็ใช้กุ้งไซส์ค่อนข้างใหญ่และตัวกุ้งก็ยังฉ่ำไปด้วยน้ำดองแบบเข้าเนื้อเขาจะเสิร์ฟมาคู่กับเครื่องเคียงและน้ำจิ้มปลาร้าอันนี้คือดีมากอร่อยเลยกุ้งมีความหนึบหนับและเมนูสุดท้ายเราสั่งมาเป็นข้าวผัดปลาทูอันนี้ก็เสิร์ฟมาเป็นจานเปใหญ่ๆเลยในตัวข้าวผัดรสชาติดีมีเนื้อปลาทูแทรกซึมไปทุกอนูเอาเป็นว่าตักตรงไหนก็เจอเนื้อปลาด้านบนก็ top ไปด้วยเนื้อปลาทูแกะกินคู่กับไข่ต้มและเครื่องเคียงแนะนำก่อนกินคลุกทุกอย่างให้เข้ากันเลยจะได้ feel เหมือนข้าวยำมีมะม่วงและมะนาวตัดรสเปรี้ยวคืออร่อยเลยของหวานที่เราสั่งมาก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวหวานฉ่ำกะทิเข้ากับมะม่วงน้ำดอกไม้มากและเมนูนี้ต้องสั่งเลยเป็นกล้วยทอดสูตรพิเศษของทางร้านตัวแป้งด้านนอกจะคล้ายๆกับกุ้งชุบแป้งทอดแต่ต่างกันที่กัดเข้าไปก็จะเจอกับเนื้อกล้วยตัวนี้กินคู่กับซอสวานิลาเพิ่มความหอมหวานอันนี้เราแนะนำให้สั่งเลยเพราะอร่อยจริงที่นี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่ใครอยู่หรือมีแผนมาเที่ยวบางแสนแล้วก็อยากแนะนำ feel อยากนั่งริมทะเลแต่ไม่ได้อยากกินซีฟู้ดอยากกินส้มตำหรืออาหารอีสานรสแซ่บเราแนะนำที่นี่จริงๆส่วนพิกัดร้านเขาตั้งอยู่ท้ายชุมชนหาดวอนเปิดทุกวันเลย สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเนี่ยมาบอกพิกัดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมาเลย